หากคุณกำลังมองหาแท็บเล็ตราคาประหยัดในช่วงปลายปี 2025 และไม่ต้องการจ่ายเงินเกิน 5,000 บาท แต่ยังต้องการสเปคที่ตอบโจทย์การใช้งานทั่วไปเช่นดูหนังเล่นเกม หรือใช้งานทั่วไป โดยไม่ต้องกังวลเรื่องงบประมาณวันนี้ เรามีแนะนำแท็บเล็ต10 รุ่นที่น่าสนใจและคุ้มค่าในราคานี้มาพร้อมกับรายละเอียดและลิงก์สั่งซื้อเพิ่มเติม แต่คุณรู้ไหมว่าการเลือกแท็บเล็ตที่เหมาะสมไม่ใช่แค่ดูราคา แต่ยังต้องพิจารณาถึงความต้องการของตัวเองด้วย ดังนั้นเรามาดูกันค่ะว่าแต่ละรุ่นมีจุดเด่นอะไรบ้างและเหมาะกับใครบ้าง Alldocube iPlay 70 รุ่นที่มีจอใหญ่ 10.1 นิ้ว รองรับ 4G LTE และสามารถใส่ 2 ซิมได้เหมาะสำหรับใครที่ต้องการแท็บเล็ตจอใหญ่สำหรับดูหนังหรือใช้งานทั่วไป Alldocube iPlay 50 mini รุ่นขนาดกระทัดรัดพกพาสะดวกจอ 8.4 นิ้วเหมาะสำหรับใครที่ต้องการแท็บเล็ตขนาดเล็กๆ แต่ยังคงต้องการใช้งานทั่วไป Infinix XPS 20 รุ่นที่มีจอใหญ่ 11 นิ้วและ Refresh Rate 90 Hz เหมาะสำหรับใครที่ต้องการประสบการณ์การดูหนังหรือเล่นเกมที่ราบรื่น HONOR Pad X7 LTE รุ่นที่มีจอ 8.7 นิ้วและ Refresh Rate 90 Hz เหมาะสำหรับใครที่ต้องการแท็บเล็ตขนาดกลางแต่ยังคงต้องการประสิทธิภาพที่ดี OPPO Pad SE รุ่นที่มีจอ AMOLED 11 นิ้ว และแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 9340 mAh เหมาะสำหรับใครที่ต้องการแท็บเล็ตสำหรับดูหนังหรือฟังเพลง Redmi Pad 2 รุ่นที่มีจอ 11 นิ้ว และ Refresh 90 Hz เหมาะสำหรับใครที่ต้องการแท็บเล็ตสำหรับเล่นเกมหรือดูหนัง Redmi Pad SE 8.7 4G รุ่นขนาดกระทัดรัดพกพาสะดวกเหมาะสำหรับใครที่ต้องการแท็บเล็ตขนาดเล็กๆ แต่ยังคงต้องการใช้งานทั่วไป HUAWEI MatePad SE 11 รุ่นที่มีจอใหญ่ 11 นิ้ว และรองรับปากกา stylus เหมาะสำหรับนักเรียนหรือนักศึกษาที่ต้องการแท็บเล็ตสำหรับเรียนออนไลน์ Lenovo Tab S 0148 THLT รุ่นที่มีจอ 10.1 นิ้ว และรองรับ 4G LTE เหมาะสำหรับใครที่ต้องการแท็บเล็ตสำหรับเรียนออนไลน์หรือใช้งานทั่วไป TCL Tab 10L Gen 4 LT เซรุ่นที่มีจอ 10.1 นิ้ว และราคาประหยัดเหมาะสำหรับใครที่ต้องการแท็บเล็ตสำหรับใช้งานทั่วไปหรือเรียนออนไลน์ แต่คุณคิดว่ารุ่นไหนที่เหมาะกับคุณที่สุด ลองคิดดูว่าคุณต้องการแท็บเล็ตสำหรับอะไรและเลือกรุ่นที่ตอบโจทย์ความต้องการของคุณที่สุด อย่าลืมพิจารณาถึงขนาดจอประสิทธิภาพและความสามารถในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ